สวัสดีครับ ผมธนินวัฒน์พรพัฒน์เดชอุดมครับ ผลงานชิ้นแรกที่ผมสร้างก็คือไก่ย่าง5ดาวนะครับ สวัสดีครับ ผมธนินวัฒน์พรพัฒน์เดชอุดมครับ ปัจจุบันเป็นผู้บริหารธุรกิจไก่ทอดชิคกี้ชิคนะครับ จะเชิญชวนผู้ที่สนใจที่จะสร้างธุรกิจนะครับในรูปเครือข่ายนะครับ ที่จะขยายธุรกิจไปจนพัฒนาเป็นระบบแฟรนไชส์ครับ มาเปิดอกคุยกันนะครับว่าทำอย่างไรคราวนี้ในคลาสเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงการวางแผนการทำงานทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนกระทั่งการบริหารงาน ประสบการณ์ผมเนี่ยตั้งแต่ผมจบปริญญาโทจากนิด้ามานะครับ พื้นฐานปริญญาตรีจากวิศวกรรมนะครับ ผลงานชิ้นแรกที่ผมสร้างก็คือไก่ย่าง5ดาวนะครับ หลังจากนั้นก็เชสเตอร์กริลนะครับ มีร่วมงานกับแบ็คแคนยอนนะครับ แล้วก็ไปสร้าง 94 Coffee กาแฟชาวดอยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มาบริหารไก่ทอดชิคกี้ชิคครับ คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่คิดขึ้นจากโดยส่วนตัวนะครับ ว่าอยากจะให้ผู้ที่คิดอยากทำธุรกิจเนี่ยได้เจาะลึกรู้ว่าทำไมถึงสร้างธุรกิจได้มาหลายหลายแบรนด์เนี่ยนะครับ แล้วก็ขยายสาขาได้มาจนปัจจุบันนี้จากผมผู้ปฏิบัติงานจริงครับ
ท่านใดสนใจธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารธุรกิจอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว รวมธุรกิจไทย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com